อโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ฝ่ากันสมาทานศีลแล้วก็สมาทานพระกรรมฐานแล้วการเจริญพระกรรมฐานเป็นการรวบรวมกำลังใจให้จุดศูนย์ใดศูนย์หนึ่งโดยเฉพาะในด้านที่เป็นกุศลน,นี่เน้นเฉพาะส,ะสมถะภาวนาแต่ถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาก็ใช้ปัญญาเพื่อพิจา,า,ารณาหาความจริงให้พบ มันจะได้หมดทุกข์คนเราที่ยังมีความทุกข์อยู่ก็อาศัยมีความโง่เป็นปัจจัยถ้าหมดโง่แล้แกมันก็หมดทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่เราเอาใจเข้าไปร้อนเข้าไปรับนั่น,นเป็จะน้ำหนาจของความโง่ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอาวิชชานี่การเจริญธรรนาเป็นการทำลายอาวิชชาให้สิ้นไป เนือว่าที่เราเรียกกันว่าวิปัสนาญาณเนื้อว่าวิปัสนาญาณน,นี่จะตายเต้าขึ้นมาได้จะถีงวิปัสจานาจแฉมใสก็ต้องมีทานาะบรณีครบเป็นการตัดความโลภมีศีลบริสุทธิ์แล้วก็มีฌานสมาบัติเป็นเครื่องทรงตัวนี่ปัญญามันถึงจะเกิดอันนี้ทั้งศึกตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่มีความสําคัญ อันดับแรกเราก็ควรจะรวบรวมกำลังจิตเตือนนักเมตตาบารมีอาสมเนนเปิดกระหน้าต่างข้างหลังนะนัดเมตตาบารมีนี่เป็นสำคัญที่เคยพูดแล้วในวันก่อนและดีเดยกว่าพอมีหางสีถ้าพอมีหางสีเราทรงตัวอยู่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ครบสนบริบูรณ์โดยนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าพะมีหางสีมีครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตัวเบกขาถ้าเป็นนิบาสนาญาณรียกว่าสังขารุปีขาญาณตรงนี้เป็นพื้นฐาสขขนสำคัญแล้ว่าความดีที่จะทรงได้นั้นก็ให้บรรดาพวกท่านนั่งนับสินให้ครบว่าสีนเนี่ยต้องนั่งนับทุกวันน,นั่งนับตลอดวันเคราะาวัดลำหรับเคราะา์วัดคือปกติสินก็คือสินห้า ถ้าหมหาวาจะสมาทานสิ้นแปดก,ก็ถือว่าเป็นสิ้นพิเศษเิ้นทิสสนประวัจันทร์น,นิมีอนในสูงสูงมากถ้าเราจะรักษาสินประเภทไหนก็นั่งนับสินไม่ครบตลอดเวลาใค้มันบกพร่องถึงมันเนินดูสินสิทธะเกยตรินวัตยยี่สิบห้ารวมมีสินสินทั้งหมดเป็นแปดสิบห้าจะทำเป็นผู้ยีบอยยามบินอย่างเด็ดก,ก็ไม่ได้นะ จะลงนรกไปบทเน้นให้มันขึ้นสวรรค์เจะบทเน้นให้มันลงนรกพร <c oughs> ะก็นั่งนับถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิทความจริงมันไม่ถึงสองร้อยยี่สิบจะสองร้อยเก้าสิบหกนี่เป็นสิขธาบทแน่นอนคือสองร้อยเก้าสองร้อยเท่าไรยี่สิบเจ็ดเจ็ดมันตัดทิ้งไปแล้วตัดไปสี่สองร้อยสิบหก เริ116สิขาบทนี้ต้ครบทนนวกะกวาดมีย้ำว่างอ่านเขาไว้ทุกวันตอนยินเราได้ฟังผู้ยินในเพื่อความมั่นใจอ่านนวนั้น,นวกะกวาดสิด้วยจะได้รู้ว่าสินของเรามันมีอะไรบ้างถ้าบทธรแม้วความสินไม่พบลมารกแน่นอนเพราะเมื่อไม่รู้อะไรว่ามันเป็นสินนี่มันจะเป็น เป็นคนู่ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้ดทินพรหมก็ไม่ได้ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือสินไอ้ความสมองความเป็นพระมันก็ไม่มีไอ้ความโลภนี่เข้ามาทับท่วมหัไว้ใจอารมณ์อิจฉาทีสิยาขึ้นมันจะเกิดขึ้นความประมารเกิดขึ้นสร้างความชั่วมาใครก็ไม่ว่าเขาก็หาว่าเขาแกล้งแกล้งความเดือดร้อนมันก็เกิด ในเรื่องของศีลทวินในนี้ถ้าเราปฏิบัติเสร็จครบทนแล้วหาคนว่าไม่ได้แต่คนดีแต่คนเลวเนี่ยปล่อยเขาไปคนดีเรากลัวคนดีเัากลัวพระเจ้าว่านี่พยายามสิ่งใดที่มันเป็นวิสัยของตัวถ้าหาว่าสิ่งของเราไม่ครบทนเราก็เอาดีไม่ได้เลยพระพระบเป็นมีศีลอยู่อย่างเดียวยังไม่เรียกว่าพระถ้าเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ใช่ของแท้มันของเทียม อันตรายมากสมมติสองนงี่ตนนรกไงได้เกินนี่ถ้าเราได้ทานสมาบัติท่านก็ยังไม่เรียกพระถ้าเป็นฌานโลกีถ้าได้ตั้งแต่ประโสดาบันขึ้นไปท่าน,นยงเรียกบอกพระถ้าเราไหว้ก็เป็นพระพระก็เป็นพระเนยก็เป็นพระถ้าหาว่าเราอยู่ในฌานโลกีทํายังไงยังไงท่านก็ไม่เรียกว่กพระยังเป็นสมมติสองนี่ต้อรมัดระวังให้มาก นั่นการควบคุมกําลังใจให้ส่งไว้ในความดีคือตัวสมาธิจิตท่านจะทําแบบไหนก็ได้มันมแบบีสี่สิบแปดแต่เขาสอนไว้แต่เพียงแบบเดียวเป็นตัวยืนตัวสำคัญคืออนาปานุสติกรรมฐานนอกนั่นไปหาเองคนตำหรับตำรามีแล้วด้วยการที่จิตมันพุ่งสั้นไม่ส่งตัวนี่ก็อาใ้อนาปานุสติไม่ท่งตัว ถ้าเรามีอนาปานุสติทรงตัวเสร็จแล้วจิตมันไม่ฟุ้งซ่านเพราะอนาปานุสติเป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตถ้าเรื่องนี้ทั้งพูดทัางเขียนมาเกือบตายยังมีคนหลายคนมาถามมาเองจะไม่ใช่พวกเราเราซื้อก็มีแล้วฟังก็ฟังแล้วก็จะมาถามว่าทําไมจิตถึงฟุ้งซ่านพอถามเขาแล้วว่าเลยอยากจะบอกให้แกรีบเดิน,น,งงนลงนรกไปีเลย เขาบอกก็บอกแล้วทำลายก็อ่านแล้วมันจะมาถามอีกเพราประเภทนี้เอาดีไม่ได้จ้าดียังไงตามีดูหูมีฟังดูก็ดูแล้วฟังก็ฟังแล้วยังไม่รู้ว่าทําไมจริงๆไม่มันไม่ทรงตัวเพราะดูสรงเด็ดฟังสรงเด็ดปล่อยให้มันข้ามหัวไปปลอมผ่านตาไปนี่การรวบรวมกํลาลังใจของท่านทานลายโซนสมาธิลองดูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใหญ่เอ่นมันไม่สบายถ้าภาวนาด้วยไม่สบายก็นั่งนับหนึ่งถึงสิบนั่งนับหนึ่ง 20, ถึงยี่สิบถึงร้อยถึงพันถึงหมื่นบ้าไปยังได้ยัยอะไรมนมนทาโน่นแล้วน,นองแค่สนใจเรื่องกรรมาฐานถ้าส่งมาซื้อไปสาธิตเดียวจะตอบมาพราะใรับตรงซื้อแล้วก็จะประนามพานุกติ แนะนำให้แกนับหนึ่งถึงสิบแต่ไม่เอาแกนับหนึ่งถึงห้าร้อยเระนับหนึ่งถึงห้าร้อยก็ยังไม่ทนถึงห้าร้อยอารมณ์จิตมันสว่างดับตาอยู่มีความสว่างคล้ายกับคนคนจิดเตียงยว้รอบตัวเม่แกก็ตกใจจะลืมตาขึ้นมาอามสว่างมันก็หายไปเพราะก็ดับไปเมื่อหลับตาเป็นใหม่ก็นับหนึ่งไปเป็นประมาณถึงร้อยแกก็บอกว่าแสงสว่างมาันเกิดขี ถ้า,ารมเขาสมาธิเกิดขึ้นไหมเื่อก็มีอาการแสาบปวัเกิดขึ้นเพราะจิตก็เริ่มเป็นกข์แต่ทางนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนบางคนมีสมาธิที่ชานมันกันเลยไปไม่สว่างอีกแต่ความสว่างมันอยู่ภายในจิตแนนาบานุสติคือการกาหนดรูลมหายใจเขาออกนี่ขอทุกท่านพยายามทรงให้มากถ้าทาให้เ่องรีบทําให้เร็ว นั่งัวนั่งปั๊บหลับตาพุ๊จับอนาปานุสติภับให้จิตตั้งตรงตัวเลยแลวพ่นึกพับอยู่ให้จิตตป้งตรงตัวทันทีอย่างนี้จึงจะเื่อว่าเป็นผู้ทรงเข้าถึงสมาธิจริงๆถ้าเราจะนั่งไล่เบีย้ยกันอยู่นั่งนับลมายใจเข้าหายใจออกไปนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงยี่สิบหนึ่งถึงสามสิบทั้ยังไม่เอาทานสักที ถ้าอาการอย่างนี้แล้วก็รันอย่างนานอยู่แล้วก็พยายามทําไปให้นชื่นชื่อว่าความดีเนี่ยเราทำมาเดี๋ยวเดียวไม่ได้เราทําทําไปทําบ่อยๆไปไมันก็มีการสะสมส่วนมันก็ดีเองรวมเข้ามาเองนี่การทรงจิตไปสมาธิให้ทุกท่านนึกให้มนกอันนี้จะขออย่างยิ่งนึกถึงศีลให้หนักพยายามวาควบคุมศีลให้บริสมุูรณ์บริบูรณ์อย่าปล่อยให้ศีลมันเตลิดเปิดเอิงไป นะยาไปเสียอ,อายุเป็นสำคัญฉันบวชนานกว่านะทำอะไรก็ได้อันนี้นรกเขาไม่ได้บอกว่าคนบวชนานบวชช้าบวชเร็วมันจะลงนรกไม่ลงนรกพระวินัยย่อมไม่ให้โอกาสแอายุของบอคุคคลแล้วก็จงจงยาคใช้คำว่าลืมอย่าใช้คำว่าเผลอลืมลึกเผลอตามพระวิน,นัยถวายไง สงสัยอยู่ก็ดีไม่รู้ก็ตามพบปรับจะท่าปรับท่าพิจิในก็ตั้งใจไปเลย่าลอาลงเราจะลงนรกขุมไหนกันแน่ตั้งใจเขาไว้ว่าตายแล้วไม่เลี่ยบายไม่ต้องพาสุนัขปยายมลงไปเลยถ้ามันลงแน่นอนมีความประมาทสัพพิในมีประโยชน์มากในปีก่อนๆรู้สึกว่าจะนทนลงตัวกันมากเกลือกันมากก็รู้สึกสลดใจนั่งดูพระมา เห็นว่าทําไมเนาะยังไม่ได้สนใจผู้อื่นไหนถ้าไม่สนใจพระวินัยเอาอะไรไม่ได้กว่าสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดถ้าในเท่าสินห้ามันก็ไม่มีถ้าสินห้าเราก็ยังไม่ครบแล้วก็เราจะไปพินธรณาบาตรชินข้าวเขาได้อย่างไงมีสินห้าครบก็ยังลงนรกมีสินแปดครบก็ลงนรกมีสินสิบครบก็ลงนรกทศพระมีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้มา่อเราควบคุมกําลังใจให้ทรงตัวอยู่การควบคุมกําลังใจด้วยนาาิกสตินี่มีความสําคัญที่ต่อไปถ้าใช้ปัญญาในด้านสมถะภาวนาเพวา้าหาความจริงด้านตื่นมือนก่อนคือมันนั่งเลกดูว่าร่างกายของเรานี่มันสกปรกหร,บร,บรบอือมันสะอาดผมขนเล็บปันหนังเนื้อลายเบียดไปตามแบบลำคาญหรือเปล่า มันนั่งดูที่อุจาระคราสะอาดไหมปัสสาวะสะอาดไหมน้ำลายสะอาดไหมทั้งเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสะอาดไหมเอาแค่นี้ก็แล้วกันเอาอย่างยอ่อๆถ้าเราบอกคิดว่ามันไม่สะอาดต่อตัวเองก็ถามมันดูมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมก็ถามใจมันดูฟังใจมันตอบ ถ้ามันตอบมาอยู่ที่อื่นแล้วก็เตรียมตัวลงนรกไปถ้ามันตอบมาอยู่ในกายแล้วก็ถามมันดูที่กายของเรามันมันครอบครบของสกปรกเข้าไว้เต็มตัวแบบนี้กายของเราสะอาดที่สุดสกปรกแล้กายของเรานี่มันทรงสภาพไหมมันเป็นแท่งทิพย์มันเปียกกายกายเป็นวัตถุท่อนเดียวแล้วมีหลายท่อนกายเราเป็นแท่งทิพย์หรอือโปร่งถามมันดู ถ้ามันฉลาดมันก็ตอข้างในมันมันโปร่งมีหนังกระช้าหุ้มอยู่มีเนื้อพ่ออยู่ภายในภายในนั่งเข้าไปก็มีกระดูกเลยกระดูกเข้าไปโปร่งหมดเป็นช่องว่างมีเครื่องจักรคนต่งางๆมีตับไตไ้ปอดอตหั่นใหม่หันเก่าน้ำเลือดน้ำเหลงน้ำนองเสาอุจาปัสสาวะเต็มไปด้วยความโสกรปรกโหาอะไรดีไม่ได้เลย แล้วก็ถามมัน <Pop> ด <ify peace expand> co ูท mm ี hmm. ่ว่าในเมื่อร่างกายมันสกปรกแล้วเราจะคนครบมั้ยเราชอบสกปรกหรือว่าเราชอบสะอาดใาใจมันชอบสกปรกก็บอกเออเออดีแล้วร่างกายพังอีกบรรลุกเพราะนรรกมันมีของทำลายความสกปรกคือมีไฟเป็นเครื่องเผาสิงโสโครกมีสันเทาเป็นเครื่องสัดไฟสิ่งโสโครกอันนี้ถ้าว่ามันตอบว่าสกปรก ถามเชอบไม่ชอบถ้าไม่ชอบเราจะหลงมาอยู่พวกโยเลสอะไรเรีนดูกายก่อนถรารามทุกอง้องผ่านกายยตตาในสติกรรมฐทานอันนี้เขาเรียกว่ากายยิตตาในสติกรรมฐทานเมื่อเห็นว่าศกปบกแล้วพิจารณาให้มันเห็นว่าเป็นศกปรกจริงๆอย่าไปหลอกตัวเองนึกให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันศกปรก ทำจิตให้เขาถึงความสุขสกบของร่างกายสร้างความเบื่อนหน่ายเสยอิสเอีนในร่างกายที่จริงๆถ้มันถึงจริงๆเห้นคนทุกคนให้สัตว์ทุกประเภทมองปับผ่านภาพผ่านหนังผ่านเนื้อเข้าไปทั้งหนเลยยา้ายตามันไปติดอยู่ที่ผพพ้าเสื้อผ่อนภายนอกหรือว่าผิวหนังไน่นแข็งเลย เมื่อเราเห็นตัวเราตัวเรานี่สาคัญถ้าเราเห็นสุปกปรกแล้วเราไปเห็นเมอคนอื่นสปกปรกทั้งหมด <c oughs> ถ้าเรายังเมามันว่าเราสะอาดนะความโผงขอนรกมันยังมีกําลังมากท่านนี้เห็นว่าร่างกายสปกสปรกสกปรกทั้งมันเป็นยังไงเนี่ยก้าวต่อไปก้าวเดียวเป็นวิปัสสนาญาณที่ตัวนี้เป็นสมถะสกปรกนี่หน้าสีอีสเอียน เมื่อก้าวต่อไปไอ้ท้องสกรปรกเหล่านี้นี่มันเป็นเราจริงหรือเป็นของเราหรือไม่ใช่เราหรือไม่ใช่ของเราตรงนี้สิมาแล้วจะเข้าจุดจบจะเข้าจุดพบผูพบพ้ศราทธาไปแล้วหม้มันสกรปรกจริจรงๆเราก็พยายามหาสิ่งที่สะอาดมาพอนมันเข้าไป อาหารแยกินเข้าไปแต่ละชิ้นต้องทําให้สุกต้องทำให้สะอาดน้ําแต่ละอย่างแม้ต้องหานีไม่ดีน้ํปลาปลากินไม่ได้กินน,น้ำฝนมันเอาให้สะอาดที่สุดแล้วมันพยายาสะอาดไหมก็หาความสะอาดอะไรไม่ได้เลยมันก็เพิ่มความสกปรกยออูกนะ่นน นี่มันส่งกรบโปรแล้วมันทรงตัวไหมเราต้องการให้มันทรงตัวไมมอยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันสุดโตมไม่อยากให้มันตายมันทรงตัวหรือเปล่าถ้าวิจารณาใบจริงๆแล้วมันก้าวเข้าไปหาความพังอยู่ทุกวันมันสุดโตมอยู่ทุกวันทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งประสาท์ได้ความคิดเต็มไปด้วยความเสื่อมเสื่อมลงไปทุกวัน นี่เป็นตัววิปัสสนายาณเอาสมถะตัวนี้นั่นแหละเข้าไปวิปันาญายานันร่างกายนี่มันสกรปรกไม่พอนี่มันยังเสื่อมมันล็คลายเข้าไปหาความตายจ,จัดกลุต่างๆภายในเนื้อหนังที่รายกฏว่าเป็นเช่นตา่างมันลดหายลงไปทุกที่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีร่างกายเป็นที่เปล่งต่างว่าด้วยเลือดฝาดมีความเอิบอิ่มเพราะเรื่องความเป็นแก่ก็และหมดเกี่ยวน้่น,นแห้งนี่ออกมาทุกที่ นี่มันเป็นอะไรเพราะมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ในเรื่องมันไม่เที่ยงแล้วเรายาจิตเข้าไปเกาะมันไอตัวทุกขังมันมาเพราะจิตมันเข้าไปเกาะก็ว่าร่างกายนี่มันจะต้องทรงอยู่แบบนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องดีแสนดีไม่ต้องไม่เคลื่อนไหวไปไหนอันนี้มันผิดญาจิตเข้าไปเกาะมันทําไม ในเมื่อมันมีสภาพมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในทงการมีการแตกสลายเป็นอันสุดก็เชิญมันตามสบายถ้าเราจะไม่เชิญมันเราไปขวางมันเราก็ขวางไม่อยู่เมื่อเราขวางมันมาอยู่จะไปขวางมันมาถ้าคือขวางมากเท่าไรมันทุกข์เท่านั้นมันเดือดร้อนเท่านั้นตามใจมันเลยเพราะถึงไม่ตามใจมันมันก็จะเป็นแบบนั้นมีอุบมาเหมือนกราน้า น้ำย่มไหลาจากที่สูงลงไปหาที่ตำ่ำถ้าเราอยู่ว่างๆเราจะดันน้ำจากที่ตำ่ำขึ้นไปที่สูงมันเป็นไปไม่ได้โดยทุกคนเหนื่อยหนะักถ้าเราตั้งใจเอาเต็มที่เอาจริงๆไม่ความลำบากใจเราเกิดขึ้นคือความทุกข์มันไม่สาเร็จผลนี่ร่างกายของเราก็เหมือนกันมันเปรี้ยงในจังมันไม่เที่ยงมันก็เคลื่อนลงไปเคลื่อนลงไปเพราะนีกคือสะเปรน์และตาสลายตัวนี่พอพิจารณาถ,ถึง การสุกภกของร่างกายแล้วก็จับวิพพสนาญายนิพพิธายานไม่ข้ามขั้นไปเลยไม่ต้องไปไล่เบียดแต่ญาณต้องญานต้นเลยนลนั่งไล่เบียดตามแบบปันชา้าจิตไม่เข้าถึงไหนเอาที่นั่นเห็นว่าร่างกายสุกภกเอานิพพิธาเอานิพพิธาใหญเข้ามาจับไอ้ของสุกภพนี่เราควรจะทิ้งมันไปที่เราควรจะเก็บมัน ถ้าเห็นจริงๆความเบื่อหน่ายมันจะปรากฏมันเบื่อมันเบื่อก็โกรธจริงตัวทิ้งตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิพิทายานแล้วเป็นยานที่แปดคือสังขารเปกขาญาณนี้เป็นายนามจบที่หนจึงอยู่ที่สังขารเปขคาญาณญาณที่แปดทจึงๆมันมีเก้าตัวทิ้งขันห้าในแกะไรดดเฉยมาสิสร้างมัน อยากแก่ก็เชิแก่ยากป่วยก็เชิญป่วยเอามันยังไม่ถึงเวลาตายกินยาระงับเวทนาเาไว้มันตายมาแล้วคนเลิกกินถ้าตายแล้วเราจะทำยังไงสังขารุเปกขายาเนี่ยมันวางใฉยในตัวเบกดขาในในสมิ้หามสีนั่นแหละถ้าเข้าไปถึงจุดที่ปรสนายาไม่เป็นสังขารุเปกตายานเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยคนบอกว่าพมิ้นหามสีมันมีทั้งศีลและสมาธิธรรมญาณ ก็วางเฉยแก่ก็แก่ป่วยก็ป่วยตายก็ตายมีจิงก็มีไม่มีก็แล้วไปก็ช่างว่ามันอะไรมันจะมากระทบกระทั่งภายนอกถือว่าไม่เรื่องธรรมดาก็เฉยช่างมันช่างมันช่างมันหมดเลืไอ้ตัวเบียดขาคือตัวช่างมันถ้าพูดเป็นภาษาไทยเราไม่ยินดีม่นจะร้ายกับมันทั้งมหมดเรื่องนี่ตัวนี้ทรงให้หนักไอ้ตัวช่างมันเนี่ยทรงให้มาก ถ้าเราทรงตัวช่างมันได้เต็มที่แล้วก็เจะผมไม่บอกเลยว่าท่านจะเป็นพระโสดาบานัน <c oughs> ถ้าเราทรงช่างมันได้เต็มที่แล้วก็เดี๋ยวเดียวจะเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์นั้นไม่มีอะไรมากก็มีตัวช่างมันเท่านั้นเราช่างมันเป็นปกติแต่ว่าช่างมันจะเฉพาะในเรื่องขันห้านนะแต่ใครทำผิดประทำอยไรนพไม่สั่งอรหันหช่างไม่ได้ ต้องขวางทัสท่เพื่อรักษาความดีของพรจะเจ้าไว้นีน่งมตัวช่างมันไม่เกิดขึ้นต้องมีรมชื่นใจชุ่มชื่นใจก็เรียกะนี้สัจจานุโมมิจัยยานเป็นญาณที่เก่าวพรว่าสัจจานุโมมิกยยานเขาพิจารณาอริยสัตว์นไปวนมาคือทุกข์แต่ความทนในอยากเกิดให้เกิดทุกข์มาจากกัณหา นี่รู้าถ้าเราดับทุกข์ได้มาไรเราก็มีความสบายไอ้ตัวที่อยากดับทุกข์ได้คือมั่งในกัสินสมาธิปัญญาไปไปมาๆก,ก็มันทิ้งสินที่สมาธิปัญญาไม่ได้สิงก็สินสมาธิคือตัวสมระปัญญาคือความจิ้งแจ่มในแต่วิปัสสนาญาณนี่วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่พักหนึ่งถ้าเข้าท้งจุดนี้แล้ว ถ้าวนไปวนมาจิตมันยังไม่พ้นตัดทังโยกไม่ได้ตัวน,นี้ไปจับอบารมีสิบเอกายเข้ามาไปดึงบารมีสิบเอกายเขามันนั่งนับว่าบารมีสิบเอกรยตัวนี้ของเราบกพร่องตรงไหนบ้างดูที่อารมณ์ใจของเรามันยังตรงไหนมันยังไม่จกใจบ้างมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมันต้องพลาดอยู่ บารมีสิบรายการนี่เป็นตัวควบคุมใจเข้าถึงความเป็นา่าเรียเจ้าอย่างเร็วที่สุดเป็นตัวเสวดาบันนี่เดี๋ยววันเร็วเร็วเร็วอะไรเดี๋ยวเร็วหมาเลยก็แล้วกันถ้ามีบารมีสิบนี่ครบทนลายเบี่ยงท่านนบารมีสิบนั้นมมีสุบปาวาไปนี่บารมีแปลว่าเต็มเพื่อทงกำลังใจเต็มพร้อมมูลในการปฏิบัติงานตามหน้าของบารมี นั่นม่ยากก็เงียตได้พระเจ้าคนในวัดก็เสียตได้ถ้าคนมีบาร,รมีครบถ้วยพวก,พวก,พวกนี้เขาไม่เลยกิจที่ต้องเดินผ่านาราอันใดที่ปรากฏมันจะเสียหายก็ตามกิจที่คนจะทําพวนี้ทํทาทันทีนี่บาร,รมีบันฑิตมันมีเป็นวิริยะบาร,รมีเนื่อบาร,รมีนี่มันก็ต้องพร้อมมันเต็มหน้าบาร,รมีมันไล่เบรรียห้มันครบ อันไหนไม่คบสร้างกำลังใจให้มันคบพร้อมเสมอที่จะปฏิบัติถ้าเห็นได้เข้ามาถึงจับจิตจับได้เอาเข้าไปรับท,ทันทีอย่างนี้จะแสดงบารมีของเราสมบูรณ์จะถึงปรมัตติอย่างมันต้องเข้าถึงปรมัตถ์ถ้าปรมัติเต็มที่แล้วเป็นอหรหันต์ทันทีเถ้าเราพิจารณาสัจจา,านุโริพยาน ไอ้จิตมีนี่ิดทายายละสังขารุเปรายาณันเดียนี้เป็น,ยยนรหัน,ยยน,น,นาหาได้สบายสบายแล้ว <c oughs> แต่ว่ายัางนะถ้าบารมีพร่องมันขับที่บารมีแล้วก็จับตนบารมีให้อยู่มันตรงไหนหนอมันร่องตองไเรเบียบารมีห,หนักเอาแล้วสมบารมีสิบมากลางอ่านมันทุกวันอ่านแล้วก็วัดใจลงไปทุกวันถ้าใจมันครอบทวนบริโภ์เมื่อไร เราก็อย่างเร็วที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันไม่ยากเลยแล้วก็เผลอๆกลับเดี่ยวเจ็ดวันหรือว่าเจ็ดเดือนหรือว่าเจ็ดปีแค่เจ็ดปีวันเร็วมากอย่างเร็วภายในเจ็ดวันเราเป็นอรหันอย่างกลางภายในเจ็ดเดือนเราเป็นอรหันอย่างเร็วหมูเลยไหนจะบอกเลยหมาม่อยากเร็วหมาดีกว่า เลวมมาไม่กินในเจ็ดปีเป็นสลาหน,นี่เราปฏิบัติตามทีนะ่เราปฏิบัติวันนี้มันเข้าจุดไม้ปลายตรงทางตามจุดแต่ว่าอย่าอวดตัวเป็นคนฉลาด <c oughs> ถ้าตทำตัวเป็นคนฉลาดแว่นุ่นแวะนี่สงสัยนั่นสงสัยนี่แล้วนะไปเลยก็อยู่กับลวงพุทธสบายๆไม่ต้องไปมาได้อ้สวั์นุพพานพันโลก วันนี้พูดวันนี้ก็พูดเพื่อเข้าใจว่าจะได้มาประมาทคําว่าประมาทเนี่ยอย่าให้มันมีในใจว่าคําว่าไม่เป็นไรจรงอย,ย,ย่าใช้ขึ้นจิว่าความชั่วนิดหนึง่งถ้าทําแล้วไม่เป็นไรอย่าอันนี้ความดีที่เราจะทํากันเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ทําอีกสักครู่จะถึงไม่ทําไปสักพักก็ถึงไม่ทา ถ้าลงมาเดียวหนึ่งก็แสดงว่าเราเประมาทดูวัตถุเป็นของสูงเป็นเกียรติได้แต่คนต่ของสูงมันจะเสียหายถ้าเราเดินผ่านไปผ่าน,าน,าน,านมาแบบไม่สงสยัยแล้วโหยังไกลสวรรค์เยอะเลยเพร,ราะอะไรบารมีสิบไม่ได้ติดเข้ามาเลยแม้แต่เสี้ยวหนึ่งแม้แต่หยดหนึ่งของบรารมีสิบไม่ได้มีเลยแม้แต่น,น้อย ยังต้องให้ใครเขาเห็นยังไม่ยอมรู้ว่าอะไรมันจะดีมันจะชั่วมันจะเสียมันจะไม่เสียเราเป็นพระเราเป็นคนในวัดจิตที่ต้องไปทำช่วยรนะักษาของพระศาสนาอันนี้ผมไม่ได้เกียวเห็นท่นั้นผมสังเกตด,ดูตามนี้แล้วก็ผมก็สังเกตตัวพองบ,บุคคลนี้เขาจะมันลุกง่ายๆพวกนี้เดินไม่เดินไปนไม่ไกลเยอะนอนจะเสียเจอนี่จะเสียรู้ของมันจะเสียรู้ค่าของของอะไรมันคนไม่ค,น,มคนอยู่ที่ไหน เห็นถ้ามันอยู่ในสถานที่ไห่คนเขาทำทันทีมีพวกบารมีครบเต็เขาเป็นอย่างนี้เออที่คุยให้ฟังว่าี่จะลืมในตอนต้นก็ควบคุมกำลังจิตให้เป็นสมาธิตัวสมาธินี่สำคัญสมาธินี่อยู่ที่อนาปานุสติสุดตัวใหญ่แต่ว่าเราจะพอใจในกรรมฐานกองไหนแล้วก็ทําได้ตามสบายแต่ถ้าวิยาที่อนาปานุสติเอารูใหญ่ขึ้นต้นอย่างไี้ก่อนไม่อย่างนั้นกรรมฐานกองนั้นจะไปไม่ได้ อะไรวันนี้พูดเยอะแต่ความจริงไอ้เรื่องพูดไม่ก็สําคัญถ้าพวกท่านไม่เข้าใจแค่อย่างเดียวผมให้เจเิญกรรมาฐานไปแสนชาติก็จะไ,ไม่ได้อะไรเลยแต่หาว,ว่าท่านมีความเข้าใจเช่จริงๆรแล้วเรื่องกรรมฐานนี่มันง่ายนิดเดียวโดยเฉพาะทัาสมาธิเราป,ปัสนายานังไม่ใช่ของยากเลยของง่าย เราจะเห็นว่าสมัยก่อนครัาปฏิบัติกันฟังพระพุทธเจ้าเทียจบเ,เดียวเป็นอรหันต์ฟังพระพุทธเจ้าเทียจบเดียวเป็นพระโทนาสิกาทานานั่นเป็นเพราะเขาเข้าใจจะไปบอกบารมีเขาเต็มบารมีเขาเต็มได้บารมีเรามันก็เต็มได้ทําไมมันจะเต็มไม่ได้เพราะมันของสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่เปขน,นของเก่าเสมอไปมาะไร เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีบารมีป่อแปรแห่งพระราชาธรรมพรนราชา,า,า,าธารรมมีบารมีป่อแปรเต็มทีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนิดเดียวบารมีเต็มเตยมปฏิบัติตามที่ท่านนั่นเองไม่ฝ่าฝืนไม่ใช่เป็นนัง่งอวดตัวเป็นสัจจดาภายนอกแม้ใครมาแล้วคุยฟุ้งรู้นัง่งรู้นี่รูนอ แต่ที่ไหนได้เนะี่ยเอาจริงเอาจังกับแ,มแหมสวินในข้อเล็กๆยังไม่รู้เลยสมาที่ก็ไม่ได้ได้อะไรเอาอารมณ์เผือไปคุยไปชมวบ้านเขาเออถ้าเรามันเผือแล้วไอ้คนนับฟังมันก็เผือด้วยถ้าเขาเข้าใจผิดเราเลยกลายเป็นคน,นทำไ้เขาเกิดเป็นมิจฉาทิฐิเราลงนรสบายอยู่กับเทวทัอย่านักปฏิบัติเขาไม่คุยมากถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปคุยเด็ดขาด ถ้าไม่เข so, um, so, um, so, um, ้าใจบอกตำรดามีไปอ่านทิ่เขาถามว่าท่านทาไมหรือไม่อธิบายบอกฉันก็อ่านเลยยังไม่ได้อ่านเหมือนกันไม่คิเก็บเหมือนกันถ้าถามว่ากระโบยอยู่ในสํานักการปฏิบัติกรราฐานนี่ทำไมยังมีเก็บบอกฉันเป็คนเอาทานบวชอาศัยกินเฉยนะฮะเขาจะได้รู้หรจะไม่ว่าเราตอไปถ้าเราต่อจไม่้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งใจให้ตรงดำเนินจิตให้มัน กำหนดรู้รมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัจฉริยะสายมื่งว่าจริงขั้นญาณบอกหมเวลาวันนี้ตามเวลาไว้ให้ยี่สิบนาทีเท่านั้นเล่งเล่งตัวกันหน่อย